สวัสดีครับพี่น้องผมก็ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
แม่มื้อนี้แม่ไปบ้านแม่สุภาพมาบ่ มื้อนั้นที่ฝันว่าไปมื้อนี้ไปเห็นรูปแม่นบ่ อืม เห็นคือจั่งคนอยู่ในฝันแต่ว่าติ เคยเห็นพ่อสงกรานต์ คือจั่งคนอยู่ในฝัน แต่ชุดสีขาว
มากไหว้ทันทีเลยครับ อีหลาก็ว่าอีหลาแนวฝันอีหลาไปเห็นรูปปู่สงกรานต์บ่
หนูหนูก็เพิ่งเห็น
แล้ว แล้วเป็นไง
หนูก็เพิ่งรู้ว่าปู่สงกรานต์เป็นคนหน้าแนวนี้หนูบ่เคยเห็น
แล้วพออย่างที่ฝัน ก็ใช่เลยบ่
แม่นคือตอนแรกแม่ที่ว่าแม่ฝันแล้วแม่บ่ได้เข้ามาเลยนะค่ะมื้อนั้นเหมือนแม่ไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้แม่เข้ามาแม่ก็เลยเว้าให้หมู่หนูกับพี่เอกฟังบ่เชื่อไปถามได้ มาเว้าให้ฟังว่า แม่ฝันว่ามีผู้ชายชุดสีขาวมามาเอาหลาไปแบบว่าฮอดเวลาแล้วก็บ่จูงจูงมือมา
อืม
แล้วบัดนี้แม่เราเลยเว้าลักษณะมาว่า
อืม
เป็นคนหน้าใหญ่ๆแปะๆแม่นยังหนุ่มๆอยู่บ่บ่ได้เฒ่าบ่ได้หยัง
อืม
แม่นค่ะก็เว้าตั้งแต่มื้อนั้นเลยใหม่ๆก็อยู่ถามไผก็ได้
เราก็ไปเห็นรูปบัดนี้
แม่นค่ะแม่แม่เพิ่น
บ้าน คุณย่า
แม่นค่ะแม่เพิ่นบ่เคยรู้จักแล้วบัดนี้มื้อนี้แม่เพิ่นไปเห็นแม่เพิ่นก็เลยถามว่า อันนี้เป็นรูปย่ากับปู่สงกรานต์แม่นบ่ ก็เลยว่าแม่นก็เลยพ่อย่างกำลังสิออกออกมาแม่เราก็เลยเห็นแม่เลยว่าเป็นหน้า
ผู้นี้ละ
แม่น
โอ้ขนลุกพี่น้องอีพอข่อย ครับพี่น้อง
อืม
ว้าย
มันมีว่าแม่นอีหลีคือนาคือคือเพิ่น
คือยังในรูปแม่นเนาะ
แต่ว่าแม่แม่เพิ่นบ่ค่อยรู้จักปู่สงกรานต์เลยค่ะ ตอนแรกพี่เอกก็อยู่ใหม่ก็อยู่พี่แก้มก็อยู่ถามถามได้ค่ะ เพราะว่าแม่บ่เคยเห็นปู่ปู่ปู่สงกรานต์เลย
แม่ได้เว้าให้ฟังอยู่ว่า
บอกให้ฟังว่าเป็นคนผู้หน้าใหญ่ๆแปะๆจักหน่อยบ่เฒ่า
บอกนายใหญ่แปลก
อันเดียวเลยอีพอข่อยเลย
แม่เพิ่นว่าอยู่มื้อนี้เพิ่นเลยไปเห็นรูปเพิ่นเลยเอ้าคือคนอยู่ในฝัน
ย่างออกมาเมื่อกี้หัน
ตอนแรกแม่ก็ถามว่าแม่นแม่นยากับปูบ่ที่อยู่ในรูปกับแม่นแต่ว่าพอสิย่างกลับออกมาแม่ก็เลยว่าผู้นี้ล่ะที่ว่าอยู่ใน
นี่แหละถือว่าได้บุญเลยถือว่าสุดยอดครับเป็นมันนิมิตหมายให้เห็น
อืม
พี่น้องใส่พิจารณาจักรยานในการรับชมเลยครับพี่น้องในการรับฟังเอา
จำภาพนั้นบ่ลืมเลย
อืม
ภาพเป็นตอนแม่ฝันนี่แหม
อืม
จำหน้าไว้เพิ่นบ่ลืมเลย
อืมจำติดตาใส่เสื้อใส่ชุดขาวบ่แม่
ใส่ใส่เสื้อสีขาว
ใส่เสื้อสีขาว
นั่นล่ะ
โอ้แสดงว่าพอแล้วมีความสุขพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้น่ากลัวเด้
ครับ
อืมมาแบบดี
แม่นแต่ว่าแห่งมีความตกใจหม่องหนึงคือว่าได้เวลาแล้วจะเอาน้องหมิวไปอย่างเงี้ย
มาแบบ อ๋อ
ว้าย
คือแม่ตกใจหม่องนี้
สิเอาไปแบบใดเนาะ
เออเอาไปแบบใดนั่นแม่ก็ยังซ่อมมึงลูกอยู่ว่าเที่ยวเที่ยวโทรมาน้องหมิวเลยว่าอีหลาจะออกไปทางไหน
เพิ่นหยอกเพิ่นหยอก
แต่ว่าคันเป็นจังซี่ก็เป็นแนวดีแหล้วเนาะ
ถามคุณย่าแล้วว่าเมื่อกี้เพิ่นว่าจั่งใดครับได้ปรึกษาเพิ่นแล้วไปเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นหยังตัวบ่มีหยังเพิ่นว่ามาไหว้เป็นไปไหว้เพิ่น
เอามาดีว่าเป็นหยังน่ะเอามาอยู่ดี
ไหว้บอกเพิ่น
จ้า
เออก็มีโอกาส
ย่าเพิ่นก็ว่าให้มาเอาโลดเพิ่นนั่นรักสงรักษาเฮาดีก็อย่างตัว
แม่นพอ
นี่
นี่ครับพี่น้องอ่ะใส่เป็นนั่นมีการรับชมพี่น้องเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ
ฝากน้องไว้กับพวกผมนี่แหละผม
อืม
เบิ่ง
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้แม่มาส่งเดี๋ยวกลับเลยบ่ครับเรื่องไหน
แม่ก็จักหน่อยแม่ก็ยังสิกลับ
อืม
กลับไปนอนอยู่นี่ล่ะ
เอานอนนอนแถวนี้ก่อน
ข้ามหมองเก่าล่ะ
อืมเอา
จองห้องพักไว้บ่เรื่องไหน
บ่ดีบ้านพี่น้อง
พี่น้องอยู่นี่
บ้านพี่น้องบ้านพี่น้อง
อ๋อ
สิบกิโลนี่ล่ะ
อ๋อบ่ไกล
สิบกว่าโล
ไกลนี่ครับพี่น้องเรือเสือเรือเสือ
วันนี้น้องเหนือได้ซ้อมไหมเนี่ย
บอยวงสองยังบ่ทันได้ซ้อม
วงสองไม่ได้ซ้อม
นาทีนาทีประมาณสิ้นเดือน
เฮ็ดเอาลูกอันใดก็ได้อันใดที่ดีก็เฮ็ดเอา
คุณยาวางไหนแนวหัน
โอ้
คุณย่าคุณย่าดีจังเลยคุณย่าม่วน
อืม
คุณย่าให้เพลง
ยังมีนัดยังมีนัดอาทิตย์หนึ่งคุณย่าให้เวลาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะไปต้องไปหาคุณย่าอีก
คุณยานัดอีกบ่
งาน
อีกอาทิตย์หนึงไปเจอกัน
ให้ร้องเพลงนี้จุดๆๆโปรดติดตาม
เดี๋ยวเขาลองอีกอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึงเดี๋ยวเขาไปทายพี่น้องได้เบิ่งอีกอืมว่าจะเป็นอย่างผมก็บ่รู้เด้ผมกลับมาก่อน
แมน
ผมกลับมาก่อนก็เลยบ่รู้
ใช่พี่ฟ้าใส
แมนจังว่ากัน
อืม
เอาพี่น้อง
ซื้อน้ำไปเลี้ยงที่เป็นเสือ
เอาได้มาแบ่งปันกันที่พี่น้องนะโปรดติดตามแล้วก็ใส่วิจารณญาณพี่น้องในการรับชมแล้วก็มีพี่น้องให้คุณพอแล้วมาหยอกมาหยอก
น้ำเปล่ามันแพ็คละเท่าไหร่คิดถึง
พี่น้องกันว่าเนี่ยโอ้สิแยกอยู่วงหนึ่งกับวงสองสิบ่นี่บ่เฮ้ย
พี่ยาวไปยืนอะไรตรงนั้น
ใช่
พี่แม่น่ะพัดลมแม่
โอ้
พัดลมค่ะ
คือดีละ
พ่อแม่แม่เอามา
น้องเนี่ยสะออนตรงเนี่ยสะออนสะออน
ร้อยเอ็ดเอาพัดลมให้ด้วย
เห็นคิดถึงพี่สาวเห็นอยากเห็นพี่สาว
นี่พี่น้องสะออนเอาเอาให้ร่างใจกันพี่น้อง
เอินพอเลยเอินพอเลยอุ้ย
เอาพี่น้องครับนี่ครับ มาเจอกันเป็นเป็น
มีอะไรพ่อ
ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง
อยากจะแบกพัดลม
เอาเดี๋ยวบอตุยกับสิได้เวลาแหละเพราะว่ามื่นเดี๋ยวสิเดินทางไปคุณละพี่น้อง ผมเพราะว่าผมก็สิเดินทางกันไปกุมภาวะเนาะสิบห้าคุณอ่านายแม่ไปหาหมอนะพี่น้องเนาะจังใดผมก็ตามมาไทยพี่น้องเบิ้งนะพี่น้องเนาะจังใดก็ให้รักใจนะพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้อง เฮ้ยเอาผู้ใดละบัดนี้ โอ้พี่ยาวนี่มากินข้าวเราไปบักละ กินข้าวไป
ไม่อยากครับ
นะ รถรถหุ่นหรือว่าอย่างนี้เรือจังไหน
กินวางแรงครับ
อืมเป็นอย่างโหลดคลิปหรือจังไหน
ยืนเบิ่ง นั่งเลย
มันโผดโพนบ่วันที่สามสิบมันโผดโพนบ่
อีหลีอะ
มัน ว่ามันเบิดวงมันบ่
แทบอึ้งอ่ะแทบอึ้งอ่ะ
พี่น้อง อยากให้เบิ่งเนี่ยน่าจะขันไปได้เนาะโอ้โหแบบ
แม่น
ป๊าด
อีหลี
เยอะที่สุด
ที่สุด
โพดบ่
ของโม่บักแตง เกือบไม่เอาไงเกือบมัน นี่แหละเกือบมันเต็มโดม
จะเป็นอย่างเกือบเต็มโดมหลายพี่น้องคนที่ตามเนาะ
แม่นครับ
โอ้โห
วันที่สามสิบอย่าลืมนะครับผม
คุ้มค่าแน่นอน
แม่นครับ
โอ้โหว่ามันตั้งแต่ทำมาว่ามันว่าครั้งนี้แหละ
แม่นคักกว่านี้คักก็ที่ทำมาหลาย
ที่สุดพี่น้อง
แม่นครับ
เอามาทั้งสองวงเลยมาใส่อะนะ
แม่น
โพดโพดโอ้ยอยากบอกได้เอ้อบอกได้ปะ โอ้ยบ่เอามามันสิสปอย
อย่าบอกซะมันถือว่าเซอร์ไพรส์ต้องไปถ้าอยากเห็นอยากหูกะวันที่สามสิบสิงหาครับ
แมน
จองโต๊ะเข้ามาได้เลยครับโต๊ะสามพันห้าครับ
แม่น แมน
หรือจะจองให้คนแบบว่าน้องๆผู้ใดยังไม่มีโต๊ะก็จองได้ครับ
เนาะ
แมน ครับแมนจองได้ครับ
ขอบคุณพี่ยาวครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ว้ายโพดโพดดีพี่น้องคอยจะหันให้เบิ่งเนี่ย มัน มันเยอะมาก
ใช่เยอะเต็มอ่ะ ล้นหลามอ่ะ ล้นหลามเลยเนี่ย
คือมันเยอะจริงๆพี่น้องโพดพวกม่วงแต่ว่ามันเอาเบิด โอ้โหวันเบิดสองม่วงมาใส่กันเลยพี่น้อง เอาพี่น้องครับ
เวทีที่หกเวทีสองห้องอะเต็มอ่ะ
อันเวทีประมาณไหนดอกอันอันจุดๆๆนี่นะมันโพดโพ
จุด
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหลังพอไม่พอเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตื้นเปิดน้องเพียว ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ